ครับ วันนี้ ภารกิจช่วยชีวิต ทุเรียนขาดน้ำนะครับ พอดีแล้งนาน ไม่ได้มาลด น้ำก็ไม่มี แล้วก็ต้องทุกน้ำ อันนี้ก็คือใบร่วงหมดแล้วครับ เหลือมีแขนงอยู่แต่ต้นยังยังพอใช้ได้ครับ ช่วยชีวิตไว้ก่อน พอประทังทางไว้ก่อนครับรอฝน แรงมากครับปีนี้ ปีที่แล้วตกมากเกินปีนี้แรงมากเกิน ไม่พอดีเลยครับ เราดูจะฟื้นไหม อันนี้ช่วยชีวิตก่อน เอาน้ำแกลลอนไว้แล้วก็ ลด ช่วยนิดหน่อย มันชื้นเดี๋ยว สองสามวันมา ลดอีกทีอันนี้ต้นใหญ่ครับ ต้นประมาณห้าหกปีครับต้นนี้ เนี่ยมีดอกเต็มครับ ร่วงหมดแล้วพร้อมใบร่วง ใบเหลืองหมดแล้ว เหลือใบอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าเหลืองหมดแล้ว แต่ก็ ช่วยชีวิตไปครับรอดูจะฟื้นไหม ขาดน้ำมาก ต้นที่มีดอก มันก็เลยมีปัญหามาครับถ้าไม่มีดอกไม่เป็นไร ผมไม่รู้ว่าจะแรงขนาดนี้ ก็เลยไม่ได้รูด รูดดอกทิ้ง ถ้ารูดดอกทิ้งก็ไม่เป็นไรครับนี่ ดูขั้วดอก เต็มเลยครับ เต็มต้น ผมรูดอยู่ประมาณข้างบนแล้วก็ปลายกิ่ง รูดไปครั้งหนึ่ง ก็คือช่วยแล้วช่วงนั้นเพราะว่าแต่ฝนจะตกมา ช่วยหน่อย อันนี้ไม่ตกครับ อันนี้คือภารกิจช่วยชีวิต รถช่วย สองสามวันครั้งหนึ่งครับ อาการหนักทุกต้นเลยครับ เพราะผมไม่มีระบบน้ำ ต้นเล็ก นะครับเกือบทุกต้นเลยกำลังสวยเลยครับ เนี่ย เนี่ย ไม่มีน้ำช่วยโยดเข้ามา ใบหล่นหมด ต้นกำลังได้พอดีครับสองปี สองปีเนี่ยมันสวยเลยครับ รอ ดูผลงานนะครับไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีครับภารกิจช่วยชีวิต สวัสดีครับ